ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิธีเช็คเพชรนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ที่อยู่บ้านก็สามารถเช็คได้นะครับ โดยแค่มีแค่กระดาษกับปากกาแดงนี่นะครับ ครับ วันนี้เราจะมาเช็คกันนะครับ โดยวันนี้เรามีเอามาให้เช็คนะครับ โดยมี เดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับ แล้วค่อยมาแยกกัน มีเช็คกันอยู่สี่แบบสี่เม็ดนะครับ คือมีเพชรแท้ มี CZ นะครับ หรือว่า Cubic Zircon นะครับ แล้วก็มี โมอิส หรือ Moissanite นะครับ แล้วก็มีตัว CVD แล้วเรามาดูกันเลยครับว่าจะขีดกันเช็คกันยังไงนะครับ นะครับ ถามว่าทำไมต้องปากกาแดง เพราะปากกาแดง สะท้อนแสงได้เห็นได้ชัดง่ายกว่านะครับ เมื่อเทียบกับกระดาษขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาขีดให้ดูนะครับ เราก็ขีดแบบนี้นะครับ ขีดเป็นเส้นนะครับ ครับ ถ้าเป็นตัวเพชรนะครับ ก็คือจะเพชรกับ CVD นะครับ คือค่าความแข็งเท่ากันนะครับ คือค่าความแข็งสิบนะครับ ก็คือจะสะท้อนแสงได้นิดนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็นโมอิสหรือ Moissanite อะครับ อันนี้คือมันจะทึบแสงเลยครับ แต่ถ้าเป็น CZ อันนี้คือจะโปร่งแสงเลยนะครับ คือมันจะไม่มีความหนาแน่นนะครับ เพราะงั้นเรามาดูแล้วครับ เริ่มจากเม็ดใหญ่นี้ครับ เพื่อนๆเห็นว่าไงบ้างครับ ถ้าเม็ดใหญ่นี้ เห็นไหมครับ มันจะเห็นพื้นสีแดงข้างล่างได้ชัดเจนเลยนะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ปากกาชี้ให้เพื่อนดู เห็นไหมฮะ เห็นได้ชัดพื้นสีแดงนะครับ ต่อไป เพราะฉะนั้นเม็ดนี้คือ CZ ชัวร์นะครับ CZ ก็คือเพชรปลอมนะครับ ต่อไปเม็ดนี้เพื่อนๆเห็นว่าไงบ้างครับ เห็นได้นิดนึงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เพชรครับ ส่วนเม็ดนี้ เห็นพื้นไหมครับ ไม่เห็นเลยเห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นเลยอันนี้คือ คืออะไรครับ โมซาไนท์ถูกไหมครับ ต่อไปเม็ดนี้เม็ดเล็กสุด เพื่อนๆว่านี่เป็นอะไรครับ เห็นไหมฮะ อันนี้สะท้อนนิดนึงนะครับ อันนี้คือ CVD แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนโมซาไนท์ชัวร์ไหม หรือว่าเพชรชัวร์ไหม หรือว่า CVD ชัวร์ไหม มาขั้นตอนต่อไปนะครับ โดยการใช้เครื่องจิ้มเพชรนะครับ อันนี้นะครับ เครื่องจิ้มตัวนี้นะครับ เครื่องจิ้มตัวนี้คือไว้แยกเพชร CZ หรือว่า moissanite สำหรับเพื่อนๆที่มีเครื่องนี้แล้วนะครับ แต่ไม่สามารถแยก CVD ได้นะครับ ย้ำไว้ก่อนเลยนะครับ คือไม่สามารถแยก CVD ได้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เราลองมาดูวิธีการใช้งานกัน ก็คือเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รอ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ อันนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้อีกเม็ดหนึ่ง กับเม็ดนี้ที่เราบอกว่าเป็น moissanite กับเม็ดนี้ที่เป็นเพชรแท้นะครับ เดี๋ยวพอจิ้มเม็ดใหญ่เลย เห็นไหมฮะ ขึ้นว่า diamond จิ้มอีกทีครับ เห็นไหมฮะ diamond นะฮะ ส่วนเม็ดนี้ นี่นะครับ เม็ดนี้ moissanite นะครับ จิ้มยังไงก็ขึ้น moissanite นะครับ ถ้าจิ้มตัวนี้เนี่ยฮะ มันเป็นแผ่นเพจนะครับ มันจะขึ้นเป็นเหล็กนะฮะ ถ้าเม็ดนี้ เห็นไหมครับ เม็ดนี้คือ CVD แต่วิธีแยก CVD ด้วยเครื่องนี้นะครับ แยกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ซื้อเพชรมาหรือว่าอะไรถ้าไม่ชัวร์นะครับ ระวังตัว CVD นี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ในคลิปหน้านะครับ คือทางร้านเราก็มีเครื่องแยกตัว CVD ให้นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าวิธีแยกโดยการใช้ วิธีแยกโดยใช้กระดาษนะครับ โดยปากกาขีดนะครับ วิธีนี้คือการไว้แยกตัว CZ กับเพชรแท้นะครับ แล้วก็ moissanite แต่ถ้าให้ชัวร์ถ้า moissanite ก็คือใช้เครื่องจิ้ม หรือว่าถ้าเป็นเพื่อน advance ขึ้นก็คือใช้กล้องส่องได้นะครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าต่อไปไอตัว CVD มันจะแยกยังไง โดยใช้เครื่องยังไงนะครับ วิธีหลักการใช้เป็นยังไง แล้ว CVD มันต่างจากเพชรแท้ยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาคอยดูกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาอีก โดยใช้เครื่องเรานะครับ ไว้เช็คตัวแยก CVD กับเพชรแท้ไว้เลยนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีเช็คเพชรแบบง่ายๆนะครับ แค่ใช้กระดาษกับตัวปากกานะครับ ก็สามารถแยกเพชรแท้กับ CZ ได้แล้วนะครับ ส่วนสำหรับถ้าจะ advance ขึ้นหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทราบมากขึ้นนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ โดยทิ้งผมจะมีไลน์ด้านล่างนี้นะครับ ตามไลน์ด้านล่างสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวโดยครั้งหน้านะครับ ผมจะมาใช้เครื่องนะครับ ที่แยกตัว CVD นะครับออกนะครับ ว่า CVD กับเพชรแท้มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วทำไมเราถึงไม่ควรที่จะใช้ CVD นะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อในคลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงฝากไปด้วยนะครับกับ Silom Jewelry แล้วเจอใหม่ดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย